สวัสดีครับพี่หมีจากช่องหมีอ้วนดูดวงทำนายดวงตามกลุ่มธาตุและกลุ่มดาวราศีวันนี้ วันนี้จะพูดถึงดวงดาวทั้งหกกลุ่มราศีนี้ครับได้แก่ชาวราศีกัน ชาวราศีมีน ชาวราศีมังกร ชาวราศีเมษ ชาวราศีกรกฎ และชาวราศีพิจิกครับเรามาดูคำทำนายนะครับเกี่ยวข้องกับคำแนะนำที่อยากจะบอกกับคนที่ยังลังเลกับเรื่องของความรักอยู่ว่าตัวคุณเองควรจะทำอย่างไร หรือแนะแนวทางอย่างไรกับคนที่ลังเลเรื่องของความรักอยู่ เรามาฟังคำทำนายนะครับและพลังงานที่อยากจะสื่อสารสำหรับกลุ่มทั้งหกราศีนี้ครับผมจะให้เลือกนะครับทำนายลำดับที่หนึ่งลำดับที่สองลำดับที่สามและลำดับที่สี่นะครับเรียงตามลำดับเมื่อท่านผ่านพบเข้ามาเจอในคลิปนี้แล้วนี้ผมบอกเลยว่าคุณเองเตรียมตัวและเตรียมใจเลือกคำทำนายลำดับที่หนึ่งลำดับที่สี่แล้วไปฟังคำนายและฟังผลที่จะออกมาสำหรับสิ่งที่คุณตั้งใจเลือกกันครับผมจะเปิดทั้งหมดสี่ใบนะครับเดี๋ยวข้อนี้นะครับเรียงลำดับ หนึ่งถึงสี่ นะครับสำหรับคำทำนายเกี่ยวข้องกับเรื่องของคำแนะนำและสิ่งที่อยากจะบอกนะครับว่าคุณควรจัดการอย่างไรดีสำหรับความลังเลที่อยู่ในใจณเวลานี้กับทั้งหกราศีที่ผ่านพบเข้ามาเจอในคลิปนี้แบบแรนดอมครับผู้ที่เลือกใบที่หนึ่งมาฟังคำนายครับลำดับแรกนะครับเห็นได้ชัดเลยว่ามันคือเรื่องของความะได้เปรียบกับบางเรื่องนะครับหรือเป็นเจ้าโปรเจกต์กับการคิดบางอย่างเกิดขึ้นแปลว่าคุณกำลังคิดมากจนเกินไปนะครับสำหรับคำแนะนำที่จะบอกกับคนที่กำลังลังเลกับเรื่องของความรักอยู่ผมมองว่าอย่าคิดเยอะจนเกินไปอย่าคิดมากจนเกินไปอย่ากังวลมากจนเกินไปอย่าคาดหวังมากจนเกินไปนะครับหรือตั้งเป้าหมายเยอะจนเกินไปเพราะการตั้งเป้าหมายการคาดหวังความตั้งใจนะครับหรือเรื่องของการตั้งอกตั้งใจกับความรักหรือการคาดหวังในตัวเขาเนี่ยผมบอกเลยว่าอาจจะไม่ประสบความสำเร็จและเป็นผลดีอย่างที่ใจคุณหวังไว้ก็ได้นะครับเพราะในสิ่งที่คุณกำลังคาดหวังในตัวเขาเองเนี่ยเขาอาจจะไม่ได้เป็นคนแบบนั้นซึ่งทำให้ตัวคุณเองหนักใจได้กับเรื่องเขาในอนาคตแบบนั้นนะครับสำหรับคนที่ลังเลว่าจะเดินหน้าต่อกับเขาดีไหมนะครับหรืออาจจะควรหยุดดีสำหรับความสัมพันธ์นี้หรือจะเอายังไงดีสำหรับความรักที่เกิดขึ้นผมบอกเลยว่าให้คบต่อไปเถอะครับเพราะว่าการคาดหวังเนี่ยมันมีแต่จะนำพาความหนักใจหรือความอึดอัดให้กับเขานะครับถ้าเขาคิดจะเปลี่ยนหรือเขาคิดจะดีขึ้นนะครับหรือว่าเขาจะพัฒนามากขึ้นเนี่ยมันก็ต้องอยู่ที่ตัวเขาเองนะครับการที่คุณจะไปออกความคิดนะครับหรือว่าไปบงการนะครับหรือว่าไปวางแผนอะไรบางอย่างให้กับเขาเองเนี่ยผมบอกเลยว่ามันจะมีแต่จะสร้างความอึดอัดและสร้างความหนักหน่วงใจให้แก่กันและกันครับผมมองว่าความลังเลที่คุณมีอยู่นี้เองเนี่ยคุณไม่สามารถควบคุมตัวเขาได้แค่นั้นเองครับลำดับที่สองนะครับผู้ที่เลือกใบที่สองนะเรามาฟังคำนายกันครับว่าคำแนะนำนี้เองเนี่ยสำหรับคนที่กำลังลังเลเรื่องของความรักอยู่นี้เองเนี่ยจะเป็นผลอย่างไรจะมีคำแนะนำอะไร สำหรับผู้ที่เลือกใบที่สองบ้างนะครับลำดับที่สองนะครับเห็นได้ชัดเลยว่ามันคือเรื่องของการส่งต่อหรือการมีเรื่องของบุคคลเนี่ยเข้ามาเพิ่มเติมนะครับในกรณีเดียวกันเนี่ยหากคุณตกอยู่ในสถานการณ์ที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของบุคคลที่สามความรักที่ทับซ้อนนะครับหรือภาวะความสัมพันธ์ที่มีมากกว่าหนึ่งคนขึ้นไปเนี่ยผมตอบเลยว่าคุณกำลังลังเลเรื่องนี้อยู่ให้ออกมาครับเจ้าชะตานะครับเมื่อผ่านพบเข้ามาเจอในคลิปนี้ทั้งหกราศีนี้แล้วเลือกใบที่สองนะครับผมตอบเลยว่าคุณออกมาจากความรักที่มีปัญหาเถอะครับเพราะการอยู่กับความรักที่มันไม่ชัดเจนอยู่กับความรักที่มันมีมากกว่าหนึ่งคนหรือมีมากกว่าคนในความสัมพันธ์ที่ควรจะเป็นผมบอกเลยว่าให้ออกมาครับเพราะถ้าคุณไม่ออกมาเนี่ยมันจะเป็นปัญหาที่มันบานปลายความรักที่จะไม่ก่อเกิดขึ้นเลยในอนาคตมันมีแต่จะเสื่อมถอยจะถดถอยลงนะครับมีแต่จะเดินตามรอยเท้าเก่าๆในสิ่งที่คุณกำลังเคยทำไว้แบบนั้นผมมองว่า มันไม่ได้มีเรื่องของการพัฒนาในทิศทางที่ดีเลยคำแนะนำสำหรับคนที่ลังเลเรื่องของความรักถ้าตกอยู่ในสถานการณ์ที่เป็นตัวเลือกนะครับหรือตกอยู่ในสถานการณ์ที่เขาจะต้องเลือกคุณหรือตกอยู่ในสถานการณ์ที่ความรักมีมากกว่าหนึ่ง สองหรือสามคนขึ้นไปผมตอบเลยว่าให้ออกมาครับหากคุณกำลังลังเลกับความรักประเภทนี้อยู่หรืออยู่บนพื้นฐานความรักที่ไม่ชัดเจนอะไรเลยนะครับหรืออยู่บนพื้นฐานความสัมพันธ์ที่ตัวคุณเองเนี่ยหาข้อสรุปที่ดีกับเรื่องของความรักไม่ได้ให้ออกมาครับอย่าอยู่ในสภาวะที่เป็นแบบนั้นเพราะมันจะไม่ทำให้คุณมีความสุขเลยนะครับอะไรที่คุณลังเลอยู่ผมบอกเลยว่าให้ออกมาจากสิ่งที่เป็นปัญหาโดยเฉพาะความรักที่มันมีเรื่องของมือที่สามหรือรักสามเศร้าแบบนั้นให้ออกมาครับเรามาดูคำทำนายนะครับและพลังงานที่อยากสื่อสารนะครับสำหรับเจ้าชะตาทั้งหกกลุ่มดาวราศีที่เลือกใบที่สามกันครับว่าคำแนะนำนะในสิ่งที่อยากจะบอกคุณนะครับกับความลังเลที่อยู่ในใจณเวลานี้เรื่องของความรักเนี่ยอยากจะแนะนำเรื่องอะไรนะครับลำดับที่สามนะครับคือเรื่องของความหนักใจนะครับหรือภาวะการแบกรับหรือภาระหน้าที่นะครับหรือการรับผิดชอบผมมองว่าบางทีเนี่ยความรักมันไม่จำเป็นจะต้องรับผิดชอบอะไรขนาดนั้นนะครับมันคือความรักที่มอบความรู้สึกดีๆให้แก่กันและกันมันคือการเปิดใจยอมรับซึ่งกันและกันนะครับหรือการเข้าใจซึ่งกันและกันมันไม่ใช่การแบกรับแบกรับความทุกข์แบกรับความเครียดแบกรับความหนักใจแบกรับเรื่องของภาระหนี้สินแบบนั้นผมมองว่ามันไม่ใช่ปัญหาที่ถูกต้องนะครับคำแนะนำสำหรับคนที่กำลังลังเลกับเรื่องของความรักหากคุณอยู่ตรงนั้นนะครับสำหรับผู้ที่เลือกไปที่สามนะครับหากคุณตกอยู่ในสถานการณ์ที่ต้องเลือกความสัมพันธ์นะครับหรือเลือกที่จะเดินออกมาหรือเลือกที่จะกลับมารักตัวเองผมตอบเลยว่าให้เลือกที่จะต้องเดินออกมาและเลือกกลับมารักตัวเองครับเพราะความรักจะต้องไม่ใช่ความรักที่สร้างความหนักใจ หรือเป็นความรักที่สร้างความทุกข์ให้แก่ใจคุณเกิดขึ้น คุณจะต้องเลือกที่จะรักตัวเองมากก่อนนะครับอย่างที่ผมบอกไปนะครับว่าการรักตัวเองเนี่ยมากกว่าจะทำให้คุณเนี่ยเผื่อแผ่ความรักไปสู่เขาและคนอื่นๆได้นะครับหากคุณไม่เลือกที่จะรักตัวเองนะครับผมบอกเลยว่ายังไงซะแล้วความรักที่คุณจะมอบให้กับคนอื่นมันก็จะไม่สำเร็จด้วยเช่นกันแน่นอนครับว่าเจ้าชะตาที่เลือกใบที่สามนะครับควรมองหันกลับมารักตัวเองก่อนนะครับแล้วก็เข้าใจในความเป็นตัวตนหากคุณยืนอยู่ในสถานการณ์ความสัมพันธ์นั้นๆที่ตัวคุณเองไม่ชัดเจนกับสถานะอะไรเลยนะครับหรือไม่เห็นความชัดเจนกับความเป็นตัวตนของคุณความเป็นตัวตนของคุณถูกเหยียบย่ำถูกย่ำยีถูกทำร้ายจิตใจนะครับหรือว่าถูกไม่เห็นคุณค่าคุณต้องออกมาครับเพราะที่ตรงนั้นมันเป็นที่ที่หนักใจสำหรับคุณหวนกลับมารักตัวเองและจะเข้าใจอะไรมากยิ่งขึ้นครับสำหรับผู้ที่เลือกใบที่สามครับเรามาฟังคำทำนายนะครับและการเลือกนะครับสำหรับใบที่สี่กันครับว่าคำแนะนำนะครับสำหรับคนที่ลังเลกับเรื่องของความรักอยู่นี้จะเป็นผลอย่างไรและคำแนะนำจะเป็นเช่นไรสำหรับผู้ที่เลือกใบที่สี่ครับผู้ที่เลือกใบที่สี่นะครับมันคือเรื่องของการจบลงครับภาวะการสิ้นสุดนะครับหรือภาวะการจบลงเกิดก่อกับเจ้าชะตาที่เลือกใบที่สี่กับทั้งกลุ่มหกกลุ่มดาวราศีนี้ครับผมบอกเลยว่าอะไรที่มันมีปัญหาคาราคาซังนะครับหรือกำลังลังเลในการตัดสินใจแน่นอนครับมันจบลงนะครับมีบางอย่างจบลงแน่นอนครับการตัดขาดการตัดสินใจการเด็ดขาดนะครับหรือการชี้ชะตาให้จบลงอย่างแท้จริงนะครับในที่นี้เองเนี่ยผมบอกเลยว่ามันไปต่อไม่ได้แล้วมันจบลงแล้วมันพังทลายลงแล้วนะครับมันสิ้นสุดลงแล้วคุณต้องยอมรับในความจริงที่มันจะปรากฏขึ้นว่ามันจบแล้วจริงๆนะครับแต่ในกรณีเดียวกันการจบตรงนี้เองเนี่ยมันไม่ได้เป็นการจบที่อย่างจบอย่างถาวรอย่างแท้จริงแต่มันจะเป็นการจบและเริ่มต้นใหม่กับอะไรใหม่ๆความสุขใหม่ๆความสำเร็จใหม่ๆความก้าวหน้าใหม่ๆนะครับการพิชิตสิ่งใหม่ๆนะครับรวมถึงความรักครั้งใหม่ด้วยนะครับหากกำลังลังเลที่จะจบแล้วก็อยากที่จะเริ่มต้นกับความสัมพันธ์ใหม่ๆผมบอกเลยว่ามันถึงโอกาสแล้วครับที่คุณเองเนี่ยอาจจะรู้สึกว่า พอแล้วสำหรับสิ่งที่เป็นพอแล้วสำหรับสิ่งที่ทุ่มเทนะครับพอแล้วสำหรับสิ่งที่ตั้งใจนะครับมันถึงเวลาแล้วมันถึงห่วงเวลาที่ดีแล้วมันถึงโอกาสที่ดีแล้วนะครับมันถึงเวลาที่เหมาะเจาะแล้วนะครับที่จะจบบางเรื่องเพื่อพาตัวเองไปสู่จุดใหม่ที่ดีกว่านะครับอันนี้ก็คือคำทำนายนะครับของพลังงานทั้งสี่ใบนะครับของเจ้าชะตาที่ผ่านพบเข้ามาเจอในคลิปนี้ของทั้งหกกลุ่มดาวราศีนะครับหากคุณกำลังลังเลกับเรื่องของการตัดสินใจเรื่องของความรักอยู่นะครับคำทำนายทั้งสี่ใบนี้น่าจะเป็นคำตอบที่ดีให้กับทุกท่านที่ผ่านพบเข้ามาเจอในคลิปนี้ของทั้งหกราศีนี้ครับ